ก็ได้ใช่ไหมครับเนี่ยางกิงเขากะต่างหาเลยเขาะป็นลูกเต้าแต่บานไมท่าน่าที่เราลนกได้ชิลล์บาทเนาะเขาก็ได้กินเียมาเบบาลานี่ใบบุญท่านนั้นโยกับทานร้องอยู่ละตอนที่ว่อยู่ร้องยมา

อัอดูจงเสียมาเป็นยน่ยดเดินเป็นพืนบ้าน้านนั่นเหอเป็น้บานูจุ๊จุ๊ใช่จุ๊จุ๊จุ่จุ๊จุาจุ๊จุ๊จด๊จจุ๊จ่๊จุ๊จุจจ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 จ่จจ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 ่จจจ่จจจจจ ผมบังคูไงตไงเดูไงตู้เราพี่บารัีนะเ่ินบ้านเท่าพรไม่เทาประธานในสังอกลูกญเย์าเร้อยยี่สิมาเลยมาแล้วมาแล้วพอน้อยยี่สิบมาเลยผมรับรับเยอมากได้ย้มาเนี่ยเพรียว่าพ่เราลบเลยบันาับันด หลังจากที่มันตายเรื่อเราเรื่รียนสามเดือนครับผมบอกว่ามีตีนะผมเดียวครับเรื่องยนเรือยนถ้าวันถอดันสามหลังจากนั้นเราก็ไปทอนฟันพอดีพี่น้องสวยกันเลยไปส่งลรงาบานแล้กับพี่น้องท่านตัวไปกางไปดีไปดูแลกันตัวเจ้าสามเดือนครับถดมนสามเท่านั้นกี้เลยไดูผ่า

ร้องกับโมยู่กับตายด้วยสบายเลยครับมเมอนเน้นีไเนดีย e ัี e ีีีี e ีดีี